สวัสดีครับพี่น้องครับผมดีเจโจ้พาเพลินครับมารับสอบครับผมมาปราบหญ้าปราบ วัชพืชครับผมอันนี้คือข้องทายก่อน อ่าหัว หัวคลิปสละครับนี่ก็คือ ลำธารน้ำครับผมแต่ก่อนเป็นคลองน้อยๆครับผม เจ้าของที่เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเป็น ครับแหล่งน้ำเพื่อต้องการ เพื่อต้องการให้ได้น้ำที่หรือไร่สวนเนาะครับถ้าเกิดมีน้ำ นั่นก็คือได้ เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ของอุดมสมบูรณ์ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับผมครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือการตกแต่งสละครับผมเอาสิบห้าพระเบิงครับพี่น้องปองปากครับพระเบิง ทางผู้กำจัดบ่ว่าจะเป็นรถแมคโครหรือว่ารถไถได้มาจัดการแล้วครับผมนี่ครับครับ อันนี้คือก้อนหนาในต้นไม้เต็มครับหกขนาดเลย นี่ก็คือคลองที่ให้เห็นว่ากันครับหรือยางมาด้านนี้หรือยางมาด้านนี้พี่น้องปองปากครับผม ยางมา ยางมาทางนี้เพราะว่าจริงๆครับ เพราะว่าจะให้เห็นว่าโอเคความแปลนความ สะอาดสะอาดมัน ได้ เห็นกับตาก็คือ มองเห็นทะลุปูโป่งครับตอนที่ยังเป็นวัชพืชอยู่นั่นก็คือว่าล่ะ มันเป็นห่มแล้วก็หนาป้าหนา ครับที่สองไร่เนี่ยก็คือมองเห็นพูดครับผมเสียเบิร์ครับผม แนวอยู่ครับผม อันนี้คือ สวน ไร่อนุรักษ์ต้นไม้เก่าแก่ครับดังเดิมเกิด ว่า หลายชั่วชีวิตคนครับพี่น้องปองไปครับผม ครับแปลนหูแปลนตาครับผมอันนั้นคือแนวครับผม แนวที่ เขาเรียกว่าที่สองไร่นะครับเจ้าของที่เปิดก็คือ คุณครูต้อยหรืออมรรัตน์ครับผม ผู้ที่มาจับจองอยู่ตรงนี้ครับผมอันว่าตรงข้ามนั่นก็คือ พี่น้องปองป่ายนะครับเด้อเพิ่นก็เอาบักพร้าวเบี้ยพันธุ์บักพร้าวลงครับผมตรงข้ามนู่น ครับผมเพิ่นก็มาทำการปลูกอันนี้บอกสังเขปนะครับผู้พี่น้องปองป่ายครับผู้ใดที่ทีเด้อบ่หัวซาเบิ่งทีเบิ่งทางให้มันเกิดอยู่ว่างเปล่าระวังนะครับเด้อทางกรมที่ดินครับเพิ่นมีการภาษีที่ดินนี่บอกเป็นแน่ๆครับผมอันนี้คือบ่บอกว่ากล่าว ให้ไปปลูกต้นกล้วยหรือว่าต้นไม้ที่ว่าสามารถกินไส้ได้ ถ้าเกิดปลาถิ่มหรือเอ่อปล่อยล่างถิ่มระวังครับภาษีปีหน้าปีได้นี่แน่นอนครับผม อันนี้มาบอกเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามระวังครับปีหน้าหกสิบสี่นี่แน่นอนเจอภาษีมหันต์ครับผม ปรับแพงมากเลยครับผมให้หัวซาเด้ออย่านิ่งดูใดครับอันนี้มาบอกว่ากล่าวครับผมนี่ก็คือแนวที่ เอา รถแมคโครรถไถมาดันมาแต่งสละครับผมที่สองไร่ ครับพี่ครับทาง บ้านหนองสองห้องหนองคาย ต่อไปนี้หนองคายเพิ่นก็จะ ครับเมืองเก่าเมืองใหม่แน่นอนเมืองใหม่ก็เถิบมาทางด้านอ่ายอดยอดออกมาทางอุดรก็คือบ้านอ่าโซนของบ้านหนองสองห้องพี่น้องครับกำลังเจริญทางบ่หนองหนองคาย ตลาดอินโดจีนแน่นอนครับแม่น้ำโขงกระโดนเซาะกินไปทุกปีทุกปีครับคือจังกรุงเทพกรุงเทพดีกระโดนน้ำทะเลเซาะ อ่ากินมาเรื่อยๆนะครับเด้อทั้งโซนกรุงเทพครับน้ำก้อยน้ำจืดผสมกับน้ำเค็มครับกิน อ่าก็ต่อไปก็จะเป็นเมืองวาดิตคือยังประเทศนอกประเทศเมืองหน้าเขาเจ้าเขาแหละครับผมอันนี้ก็ อ่าว่าเอามาฝากมากล่าวบอกสละครับเพราะได้มีโอกาสมาเบิง พี่น้องเอ้ยครับผมเห็นต้นไม้มันก็งามหูงามตาอยู่ครับแต่ว่าเป็นที่ ที่จะทำประโยชน์ได้ก็คือต้อง ตกแต่งคือจะทรงผมแหละครับ สิล่อสิเหลาสิสวยงามก็ตกแต่งเสือซอยให้มันสวยงามนี่แหละครับผมก็ต้องดันเขาครับดันเข้าไปแปลนอาลาดครับผม แนวนั้นเป็นแนวน้ำครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามากครับเด้อโอกาสหน้าสิพา อ่ามาครับมาเบิงซ่านตัวนี้เพราะว่าเพิ่นจะปรับแปลง แล้วก็ให้เห็นอ่าเขาเรียกว่า ซ่านน้ำจะให้เบิงครับผมหนองน้ำที่จกไว้ ครับผมติดตามเป็นระยะ ครับ แต่ละคลิปที่ เอามาฝากสละครับผม อันนี้พี่น้องปองปากก็คือเห็นเนาะ ครับผมนี่ต้น ต้นอันนี้ครับผม ก็เออมาต้น นี่ครับต้น ใหญ่ ว่าว่ามันท่วมหัวคนละครับผมนี่ครับพี่น้องปองปายครับผม นี่ครับต้น อยู่โคกอยู่ป่าคือพวกป่าดงดิบความชื้นอยู่เกิดมากเขาจะเกิดช่วงหนาฝนครับผมแน่นอนนี่ครับ คนบางคนก็ว่ากินได้นะครับเด้อ ครับผมแต่ว่าดีเจโจพาเพลินนี่ก็ อ่าก็เลยเอามาฝากมาตอนสละครับนี่ที่ที่สามารถ ครับผม เอามาให้เบิ่งสละครับผม เพราะว่าอย่างที่ครับ มันเราแปลนหูแปลนตาเพราะว่าวัชพืชนี่อันใดที่เก็บไว้ได้ใส่ได้เบิ่งได้งามได้ใส่ประโยชน์นี่ก็คือ เอามาให้เบิ่งสละครับผมเพราะว่าอย่างที่กรมที่ดินเพิ่นย้ำสักหน่อยนึงทางกรมที่ดินเพิ่นก็จะมีภาษีผู้บ่ดูแลที่ทางเจ้าของต้นไม้ว่างเปล่ามีประโยชน์นี่สำใดหนึ่งเจ้าบ่หัวซ่าที่มีหลายกระดอกกระเดียเกินหน้าเกินตาทางกรมที่ดินเพิ่นก็ขี้เดียดซะแล้ว <laughs> บ่แม่นดอกครับผมก็ต้องหัวซ่าบางคนก็ซื้อไว้จนลืมข้าวนะครับผมสำหรับตัวนึงก็หัวซ่าเอาใจใส่นะครับเด้อไปหาปลูกต้นกล้วยเอ่อต้นไม้ที่ใส่สอยได้นั่นละจัดการเลยครับผมนั่นก็คือเพิ่นก็จะอนุโลมให้เพราะว่าที่เฮาบ่ได้โสทิม นี่แหละครับผม ต้นไม้ต้นไร่ครับผม เป็นสุดละแนว ที่ของ เพิ่นเจ้าของที่เพิ่นครับมารับจอบสุดละครับผมมารับจอบครับ รับจอบรับจอบพี่น้องเอ้ย สุดละครับผม สวยงามพี่น้องป้องไปครับ รถเกียรรถไถเพิ่นกระดันเข้าให้ นี่ครับผม มันสิเป็นป่าจังสิล่ะครับผม เห็นบ่ครับต้น เอ๊ะ ถ้าเกิดโจทย์ จำถูกหรือจำผิดนี่มันก็ นี่ครับมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นโคกของต้นนี้เลยครับผม ก็เจ้าก็จะขึ้น ประมาณหน้าฝนดินชุ่มเขาจะแตกออกมาครับผมนู่นแหละครับผม ขึ้นนะครับ เขาจะขึ้นเป็น ชื่อแถวเลยครับผม ผู้กินได้ว่ากินได้ก็คือว่าแหละครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ต้นใหญ่ก็ท่วมหัวแหละครับพี่น้องป้องไปครับผมเป็นป้าของเขาครับผม นี่แหละครับ จากสิเราเอาเคล็ดลับมาฝากพี่น้องป้องป่าเด้อผู้ใดมีทีอย่าถิ่มอย่าควางนึกได้ไปค้นหาเบิงโฉนดเด้อพี่น้องป้องป่าครับไปเฮ็ดอ่า ทำตกแต่งที่ปลูกต้นไม้ กินได้ใส่สอยได้เด้อพี่น้องป้องป่าแล้วครับแล้วก็ ค่อยจัง ปีหน้าปีในครับผม ประล้อมรั้วดูดีปลูกต้นไม้ต้นไรบ่ว่าจะเป็นอ้อยเอ้ยกล้วยเอ้ยหรือว่าเป็นต้นไม้ใส่สอยเด้ครับผมไปจัดการซะด้วยครับเด้อ ยังสีอนุโลมได้ครับเพราะว่าเป็นไม้ไส้สอยเพราะว่าเป็นไม้เก่าดั้งเดิมเพราะว่าเพิ่นถางด่างออกนี่คือพวกวัชพืชที่นี่มันก็ได้แปลน เนี่ยซ้ำในซ้ำหนึ่งพี่น้องปองไปครับเพิ่นก็สิอนุโลมได้ถ้าเกิดมีต้นยืนมาไม้ยืนต้นทำประโยชน์ใช้สอยได้เนี่ย อ่าเพิ่นก็จะอนุโลมให้ครับผมภาษีเพิ่นก็ยกเว้นให้อันว่า เป็นอัดลาดบ่มีหยังบักห้าสิบกว่าไร่เดี๋ยวโอ้พี่น้องเอ้ย ถ้าไปขายฝูงงัวไปเสียภาษีเลยครับของอ่าที่ตรงนี้ครับผม เอาเคล็ดลับมาฝากแล้วก็พี่น้องปองปากก็อย่าลืมนะครับเด้อติดตามดีเจโจ้พาเพลินไปสวัสดีครับผมครับพี่น้องปองปายครับผม พอกันไหมติดตามทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณหลายที่ติดตามเด้อเอ่อผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเมืองนอกเมืองหน้าครับดีเจโจ้พาเพลินบ่ลืม ถ้ากราบแทบเท้าแล้วก็จะกราบอยู่ครับแต่ว่าก็ต้องถอดเกือบแน่เด้อครับพี่น้องเฮ้ยเว้าเล่นสอกฟื้อเอาพอๆกันไหมพี่น้องปองไปครับผมอ้าว อันว่าเครือโอ้สมัยก่อนพี่น้องเอ้ยบอกว่าบอกว่าแนมเห็นบ่ดีอ่าเถาวัลย์เครือเก่าสมัยนี้นะครับผมโอ้ยได้โหนเล่นมีฮอนบักอ่าเขาเรียกว่าอย่างครับ เอ่อ อ่าบักคดโอ้ยเกิดเป็นตัวอย่างเนาะ อ่า อ่าเป็นเครือเถาวัลย์นะครับสมัยก่อนในโหนเล่นอยู่ครับยายแหงหนาสงกรานต์โอ้เขาเจ้ามามาเฮ็ดอ่าโอละโอละชาแล้วก็ตัวโหนใส่ต้นไม้ใหญ่ ต้น ซำซา แล้วก็โหนเล่นครับ คิดถึงอดีตตอนเป็นเด็กน้อยสำหรับครับพี่น้องปองไปเอาลาไปก่อนครับผมด้วยเถาวัลย์เกี่ยวพันรัดหัวใจสลักครับผมเนาะบ๊ายบายลาไปก่อนเด้อครับเด้อติดตามคลิปไปไหมครับ รักษาสุขภาพเด้อมีเงินแสนเงินล้านกับว่ามีความหมายหากร่างกายบ่แข็งแรงก็อย่าลืมสลักครับผมก็ขอพาคุ้มครองโควิดโคล้นนายามาไก่มายามาแผ่วยามาพานเด้ออ่าแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม